กราบอาราธนาองค์หลวงปู่ผู้เป็นประธานได้อนุโมทนาตามลำดับ กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
สิ่งของถวายพระไปละ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยหมดแล้วก็ <coughs> พรอันนี้เอาไปวางไว้บนที่ลงผลเด้อ ของแจกของที่ลึก เหลือจากไอ้คนไหนมาแจกวันเกิดบ่หมดแล้วก็เอาไว้แจกบนวางดอกไม้จันทน์แล้ว <coughs> ตั้งใจรับพร อุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้าของแอให้ผู้คนล่วงลับดับขันธ์ไปแน่ ยะถาวาเลวะหาปุราปะริปุเรนติสากลัง เอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ยัญจะโข ทัก
ขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ สะนะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัมมา ปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
ภะวะตุ
สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา
สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต เอา ดำเนินงานไป มีอันใด หมดพิธีสงฆ์แล้ว
สำหรับการประกอบพิธีในการแสดงพระสัทธรรมเทศนาและการสวดมาติกาบังสุกุลนั้นก็ได้เสร็จสิ้นแล้ว ในลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการประกอบพิธีในการทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งวันนี้ก็มีจำนวนเก้าไตรด้วยกัน ดังจะได้เจริญพรผู้ที่มีรายนาม และก็กราบอาราธนาเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลตามลำดับ ก่อนอื่นนั้นขอความอนุเคราะห์คุณโยมที่นั่งอยู่ข้างคุณแม่ชี เว้นช่องระยะห่างให้ครูบาอาจารย์ได้เมตตาเดินไปพิจารณาผ้าด้วย ตรงข้างแม่ชีเป็นต้นไป ให้เอาตรงกลาง เว้นพอประมาณเพื่อให้ครูบาอาจารย์ท่านเดินไปพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลได้สะดวก